โอ้ ขอโทษขอโทษ มีนคนนี้ใครอ่ะ
วิทย์
น้องชายเหรอน้องชายมีน
น้อง
น้อง มานี่ ลุงมานี่ มานี่ อ่ะ ให้หน่อย
อันมังบุแน่ อัน
ให้หน่อย
อันมังบุเนี่ย
ไม่อยากให้เหรอ <laughs> ลุงไม่ชอบหวานหวานอ่ะ มิน กินข้าวเมื่อไหร่จังมอง
จักโมง เขาถามหั้นน่ะ
สี่
4 โมงเหรอ ดูนาฬิกาไม่ได้ใช่ไหม4 โมงอะไรตอนนี้จังโมงอ่ะ ตอนนี้5:40แล้วอ่ะมินดูนาฬิกาได้บ่ บ่ได้ใช่ไหม อายุจักปี
เก้า
อายุ9 ปีดูนาฬิกาก็ไม่ได้เหรอ ฮ่ารามิน진짜 아이고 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 한 바퀴 돌아보자.
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี ทำอะไรอยู่ทุกคนอ่ะ
เด็กก็เล่าไอ้กำลังกินกล้วย
กินด้วยได้บ่
ได้
พูดเล่นพูดเล่นผมอิ่มแล้วอ่ะ ก็นั่งอยู่ด้วยอ่ะผม สงสัยว่าอ๋อทำอะไรอยู่อ่ะ ก็เลยมาที่นี่ มันกลึ้งเป็นอะไรอ่ะแปลว่าอะไร มันกลึ้งอ่ะเฉยๆแบบนี้เหรอ <laughs> อายเหรอ 삼촌도 ปีไทยให้ <laughs> ดูที่ไหน ดูกล้อง โอเคอยู่เหรอ โอ้ ฝนตก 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 โอ้ <laughs> 아, 진짜로.
มาแล้ว มาฮอดนี่ละ กลับคืน
สบายดี ปาน
มาฮอดที่อันเຮືอนใหญ่ๆ นี่ล่ะ
อ๋อ เหรอ
ກັບຄືນ.
เออ 안녕 เฟิง โอ้ มาด้วยเหรอ
มาด้วย
สบายดี ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ມະພ້າວ ເອີ.
ມ້ວນຢາງພາລາ ມ້ວນຢາງພາລາ.
เจ็ดอันครับ โอเค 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 โอเค
ໄປ. ໂອ້ ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
แมวที่
ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
ช่วย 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 <laughs> ขับรถดีๆ เด้อ ขับรถดีๆ เด้อ.
ไปบ้านนุ้ยกันเด้อเนาะ เฮ้ย ใช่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  สบายดี
จะทำไหม
ผมเหงามากเลยเนี่ยมีนะ เมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะผมมาที่นี่แล้วแต่ว่ามาโควิดอ่ะปิด หมู่บ้านใช่ไหม มาหมดได้ พ่อนุ้ยสเนี่ย
อ้าวดู
ไปทำงานเหรอ
อันไปสอบ
ไป ซอก
อะไร หลายๆอย่างอยู่ในป่าเอาไปแลก ที่ตลาด
นุ้ย เจอซ้ำชนแล้วก็ ทำอะไรอีกก่อน ทำอะไรก่อน
แต่มือ
สบายดี
สบายดีแน่มุกเนี่ย
สบายดีพูด
สบายดี
เสียงดังสามครั้ง
สบายดีมัน3 เดือน
เออ
สบายดี
อีก
สบายดี
อีก
อีก
โอเคห้ามลืมนะ
ห้ามลืมจ้า
อันนี้เตียงเด้อ
เรื่องกับแม่ใส่เสื้อละ
อุ๊ย
สี่อัน
ลงอีกตัว จับจับจับอยู่เหรอ
เออ เอาไปเด้อเดี๋ยวบอก
อันนี้ว่างวันนี้ก็ได้พอปุ้ยมาให้พอปุ้ย
เออ
เอ็ดเพื่อนงามเหอะ
พ่อปุ้ยมาเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวอีก2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมงอ่ะ
เขาลุกเตียง
เตียงใส่อันนี้ใช่ไหมเตียงใส่แล้วก็อันนี้ข้างบนอ่ะ อีกใส่อีก
เออ
เออเออ
อันนี้กู
เนี่ยพอปุ้ยมา
เข้าไปได้บอ
ได้ เด็กพอปุ้ย
เออสบายดีสบายดีไปไหนมา
ไปป่าซอกเครื่อง
อ๋อเหรอ
โอ้มาใหม่เนาะ
เออสบายดี
ไปป่ามา
เออวันนี้อากาศร้อนอ่ะ
เอาแม่สูดิกัน
อันนี้ทิ้งเนาะอันนี้ทิ้งอ่ะ ทิ้งแค่นี้เนาะ
เออ
แล้วก็ใช้ที่นี่สองอันใช่ไหม
ใช่
เออสี่อันก็ โอเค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 
มีเพื่อนงามดู
น
ดูนอนี่
ก่อน โอ้ย
ว่ามันเอ็นเพื่อนงาม
ปุ้ยไปแกะเสื้อออกก่อนไป มัน
와,
ยงนี่
네 개 모자랄 줄 알았는데 남아도네. 와.
ส้นพุดปุ้ย
มันเหนื่อยฮะเอาน้ำเย็นมากินปุ้ยไป
ข้างในไป โอ้เฮ้ย
มันฮ้อน เนาะ ร้อน
ผมคิดว่าอันนี้เตียงหนึ่งสองสามสี่อันใช่ไหม ถ้าไม่พอทำยังไงดีคิดแบบนั้นแต่ว่าที่เล็กมากอ่ะ ใช้ก็หมดไม่ได้อ่ะ <laughs> ใช่ไหมอ่ะ
ข้างใน
ข้างในใช้ได้บ่ อันนี้สองอันข้างในเนี่ยแล้วก็สองอันทางนี้ 또 죽겠네 진짜로. 와, 완전 사우나다 사우나.
ฮ้อนฮ้อนทึงเนาะ เอาแต่
ก็
แค่เรียนของเอง
ลืมแล้วอ่ะพูดอะไรอ่ะ <laughs> เริ่มมาก ถ้าไม่พอก็พูดให้หน่อยเด้อ อยู่ที่บ้านอ่ะผมบ้านอ่ะมีอะไรอ่ะเยอะมาก เพราะว่า เวลามาโควิดก่อนอ่ะผม ทำที่เวียงจันทน์หันนวดอ่ะ หันนวดแต่ว่ามาโควิดใช่ไหมลูกค้าก็ไม่มีหันนวดแจ้งแล้วอ่ะอันนี้ก็ของแบบนี้ก็ ที่บ้านมีเยอะๆถ้าใช้ก็ถ้าไม่พอก็พูดให้หน่อยเด้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เราจะผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดนู่น ผ้าเช็ดหน้าด้วย ผ้านี้ด้วย ฮ่าโทษ
หอดทาง
ฉีดโควิดฉีดวัคซีนหรือยัง
ฮะ
วัคซีนฉีดหรือยัง ยังไม่ได้ฉีดหรอ วัคซีนไม่พอหรอ
แม่ไม่ฉีดแม่กลัว
ไม่ต้องกลัวต้องฉีดอ่ะ
กลัว กลัวมาก
ไม่เป็นไรผมก็ฉีดสองเทื่อแล้วอ่ะ
ไปโรงพยาบาลขัดจับ
แม่
แม่กลัวมาก
ทุกเวลาตลอดไป ตลาดไม่ใช่หรอของใครอ่ะ
ใช่ ใช่
ไม่กลัวหรออันนี้ก็ไม่กลัวหรอ คนจีนก็มีเยอะคนอะไรก็มีเยอะใช่ไหมอ่ะ ก็ไม่ ฉีดวัคซีนสำคัญมากนะต้องฉีดวัคซีนนะ
เอ้า
ปุ้ยไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ยังไม่ทันเปิด วันที่6
นุยอ่ะ 삼촌 ขอบใจ 해야지.
ขอบใจ
ขอบใจอะไร อ๋อนุยขอบใจอะไร
ขอบใจชู
พูดขอบใจอะไร
ขอบใจ
คือขอบใจอะไร
ใจที่ส้นซ้ำส้นเอาเสือเพื่อ
삼 촌 อ๋อ 삼 촌 อยาก รู้ว่าขอบใจอะไร
มึงมันขอบใจมึงขอบใจมึงดังดำเนื้ออัน
ขอบใจ
เว้ย
<laughs> 삼 촌ใช่ไหม ขอบใจอยากฟังไม่ใช่นะ แต่ต้องพูดได้ เวลาขอบใจก็ต้องพูดขอบใจ เข้าใจไหม เวลา พูดสบายดีก็ต้องพูดสบายดีด้วย ลุงตอนนี้สอนให้ ต้อง
ไม่เท่าที่เอา
พูดสบายดีได้ต้องพูดขอบใจได้เข้าใจไหม
อยู่เฮือนได้ไหม ตีอยู่ปะ
แล้วก็ต้องรู้สบายดีทำไมขอบใจทำไม เข้าใจบ่
เข้าใจ
อุ่นหัวโจนี่อุ่นกันนี่อุ่นเขาไป
เออไม่ต้องเปิด
โอ้ยมันยาก
ข้างในมีอะไรอ่ะพูดเฉยๆก็ได้เออไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดโอเคโอเคโอเค
ฮ่าฮ่ามันยาน
เออ อ่าฮะ
สัญญาณ
ทอกใส่มือดูเมเซนทอกใส่มือ
โอ้โอ้โอ้
เนี่ยโทษระยะเนี่ย
โอเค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  อ่าฮาฮานี่เหรอ
ใช่
น่าเป็น
ช่วงนี้ห้าตัวนี้ลินจือเขาไม่เอา เขาเอาตัวนี้
วันนี้ก็หาอันนี้วะหานี่มาวะ
ใช่
พ่อนุ้ย ช่วงนี้สบายดีไหม
เอาสบายดี <laughs>
หน้า เหนื่อยมากอ่ะเหนื่อยอะไรอ่ะช่วงนี้
เหนื่อยไปทำสวน ทำสวนถางสวน
ไม่ใช่ เหนื่อยเต็มหน้าแต่ ข้างในไม่ดีไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร
ข้างในใส่อะไรอย่างเงี้ย
ข้างใน
ไม่ไปเหรอ
ก็ยังมีแรงไป
เหรอ เนี่ย ซ้ำชนเฮิมมากทำไมตามไปตามไป เพราะว่าอะไร มินเพราะว่าอะไร พูดตรงๆ
คิดถึง
เช็คกี้กับยาโกกะคิดถึงอะไร อยากกินขนมไม่ใช่เหรอ ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออยากกินขนมไม่ใช่เหรอ แต่พูดตรงๆ พูดตรงๆก็ 삼촌ซื้อไอ้ขนมอ่ะ อยากกินขนมหรือว่าคิดถึง พูดตรงๆอะไรนะ 가자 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 덥다 가자 가자 어우 덥다 가자 어우 가자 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 오.
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวมันจะ
โอ้ โอ้ 보자 보자 อยู่ไหน อยู่ไหนเจ็บบ่ 보자 เออไม่เป็นไรกินขนมกินขนมไป ไปกินขนม ไปกินขนม จักคนอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คนเหรอ ลุงมีตัง15,000กีบ ก็ คนละ 1,000 กีบใช่ไหมคนละหนึ่งอัน เลือกเลย
มึงเด็กคนละพัน
ก็แม่ให้หน่อยคนละพัน
นักมี
แล้วก็จำดีๆเด้อจากอันอ่ะ
เดดี
ยังไม่ได้เปิดอ่ะเช็คบิลก่อนอ่ะเช็คบิลก่อน แม่จำไม่ได้เช็คบิลก่อน
บ้าบ้าบ้า ไปมาจะบ้ามากกัน จุ๊บดิ บ้าว่ามันจะ
เมื่อเปิ้ลแล้วไกเด่นนี่ก็เอิ่ม
ชงแก้ว ชงแก้วชงแก้วชงแก้ว โอเคชงแก้ว จะชงแก้วจะหมดจก
หน้าโอ้
ตอนนี้มีอยู่15คนใช่ไหม ใครก็ไม่พูดขอบใจ
ขอบใจ ขอบใจ
ถ้าแบบนั้นก็ต่อไป ไม่เลี้ยงให้อะไรเลยนะ เข้าใจไหม นุ้ย นุ้ยใส่ เมื่อกี้ทำจนพูดอะไร นุ้ย
ลืม
ลืมเหรอ มานี่ เวลาคนเลี้ยงให้ขนมอ่ะต้องพูดขอบใจ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจบ่
เข้าใจ
เข้าใจไหม <laughs> โอเค bye bye ทำอยู่กับบันเดอร์
โอ้หน้า
30พันก็จำได้ทำไม20พันก็จำไม่ได้อ่ะ ใช่ไหมอ่ะโอ้ย 망고 쉐이크 4เดือน 4 ปีแล้วเหรออ๋อเลิกไม่ได้เนาะ4 ปีอ๋อ
โอ้เฟบ เออ
ก็นี่มะม่วงมิน
เอา นำบายบู
ตู้ไปตอนนั้น